สวัสดีครับแฟนคลับของน้าฟิลิปครับสวัสดีครับแฟนคลับของน้าฟิลิปทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ศีลห้าของนักมายากลศีลห้าของนักมายากลครับศีลห้าของนักมายากลครับ แล้วทำไมรู้ตัวแล้วทำไม รู้ตัวแล้วยังว่าทำไมถึงเล่นกลไม่ดัง รู้ตัวแล้วทำไมทำไมถึงเล่นกลไม่ดังอยากจะบอกให้เลยที่ไม่ดังเพราะ หลานหลานไม่มีศีลไง แน่รู้งี้ดังมาตั้งนานแล้วใช่ไหมแน่ใช่เลย เราต้องมีศีลนะครับ ศีลห้านักมายากลคืออะไรนะครับไปบวชไปบวชแล้วก็จะมีศีลเจ้ยไม่ใช่ครับน้าฟิลิปล้อเล่นไม่ต้องไปบวชครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปบวชครับน้าฟิลิปล้อเล่นครับนะฮะ เราจำเป็นต้องมีศีลห้านะครับจริงๆแล้วนักมายากลที่เข้ามาในวงการมายากลของประเทศไทยเนี่ยน้าฟิลิปอยากจะบอกว่า ต้องเป็นนักมายากลที่ดีของวงการมายากลไทย อย่าเป็นนักมายากลชั่วช้าอย่าเป็นนักมายากลอัปรี อย่าเป็นนักมายากลชั่วช้าอย่าเป็นนักมายากลอัปรีนะครับ นะฮะถ้าคิดว่าจะมีนิสัยชั่วช้าอัปรีอย่าเข้ามาในวงการมายากลนะครับไปอยู่วงการอื่นซะเลยนะครับไอ้พวกแบบนี้นะครับสังคมมายากลไม่ต้องการนะครับ ทีนี้เข้ามาสู่คัมภีร์ก็เข้ามาสู่ศีลห้าของนักมายากลคืออะไร ทำไมเรามีศีลห้าเพราะว่าศีลห้าก็คือเกราะคุ้มกันนะครับให้เรานะครับปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าศีลห้านี้นะครับจะทำให้เรามีอนาคตที่โด่งดังในวงการมายากล นะครับโอ้มันเป็นพื้นฐานมันเป็นเกราะคุ้มกันป้องกันเราเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเชื่อนะฟิลิปสิครับอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่า ศีลห้าของนักมายากลคืออะไร อ่าอยากรู้แล้วสิศีลห้าของนักมายากลนะครับเป็นความจริงแล้วเรื่องนี้นะครับน้าฟิลิปจะบอกว่า ช่วงที่น้าฟิลิปเข้ามาในวงการมายากลใหม่ๆเลยนะครับเปิดหนังสือดูเขาก็จะมีกฎข้อห้ามศีลห้าก็คือกฎข้อห้ามนั่นเองเหมือนข้อห้ามของพระไงครับห้ามทำโน่นทำนี่ของเณรก็ศีลห้าเท่ากันเลยนะครับเราก็มีกฎข้อห้ามจริงๆแล้วข้อห้ามเนี่ยมันมีแค่สี่ข้อ นะครับสี่ข้อเองแต่นั่นลิปเพิ่มเป็นห้าข้อนะครับ เพราะว่าข้อที่ห้านี่มันสำคัญนะครับสี่ข้อนี้ มันเป็นการแปลแปลมาจากตำราของฝรั่งทั้งนั้นเลยเขาไปแปลออกมานะครับ นะฮะฝรั่งเขาไม่มีไม่มีข้อที่ห้านะครับตรงนี้ฝรั่งเขาแบบ ใครเก่งใครอยู่นะครับประเพณีของเขาแต่ของไทยไม่ได้นะครับเราไปดูกฎข้อที่หนึ่งเลยไม่เผยความลับอันนี้ห้ามเผยความลับที่เผยความลับอยู่ตาม YouTube นะครับฟังเอาไว้ด้วยนะครับฟังเอาไว้ด้วยที่ชอบเผยความลับตาม YouTube นะครับเผยเอาไว้ด้วยชอบเอายอดไลค์นะครับ ฟังเอาไว้ด้วยนะครับไม่เผยความลับของการแสดงนะครับคำนึงด้วยนะครับว่ามันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือไม่นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆก็โชว์อยู่นะครับเราชุดนี้ไปเผยเพื่อที่เอายอดไลค์นะครับว้าวนะครับน่าอายน่าอายน่าขายหน้านะครับนะฮะไม่เผยความลับของการแสดงนะครับทำไมเพราะว่าเสน่ห์ของมายากลมันอยู่ที่ความลับนะครับมันอยู่ที่ความลับเสน่ห์ของมายากลนะครับถ้าความลับถูกเปิดเผยนะครับโอ้ยฟิลิปออกมาเล่นคนยังไม่ดูเลย เพราะเขาบอกว่ากูรู้แล้วเดี๋ยวจบเป็นยังไงยังไงใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่เขาไม่รู้โอ้โหนะครับอีกกี่ล้านปีนะครับ ความลับนี้ก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดใช่ไหมครับแน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งต่อไปดูข้อที่สองข้อที่สองก็คือไม่เล่นซ้ำกันอ้าวงงไอ้ทำไมไม่เล่นซ้ำกันไม่เข้าใจอ่ะงงใช่ไหมครับไม่เล่นซ้ำกันหมายถึงว่าในคราวเดียวกัน หากหลานๆไปแสดงมายากลนะครับ ก็มี ก็ว่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นอีกทีได้ไหมฮะไอ้ครั้งที่สองนี่แหละอย่าไปเล่นเพราะว่าเขาจะจับผิดเราเขาจะจับผิดเราโอ้งั้นเล่นไม่ได้ครั้งที่สองมันจะจับผิดเรานะครับ มันไม่ได้มาอยากดูแต่มันอยากจะจับผิดอ่ารู้แล้วหยิบมาจากตรงนี้อ่ารู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่สองอย่าไปเล่น นะครับอ้าวเราไปดูข้อที่สามนะครับศีลข้อที่สามก็คือไม่จับผิดกันเองไม่จับผิดกันเองนะครับนี่คือ มารยาทนะครับ ไม่ใช่ไปนั่งดูนักมายากลก็เล่นอยู่โอ้กระซิบบอกแฟนน้องเดี๋ยวค่อยดูนะ มันจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหนี่ขนาดนักมายากลพูดเองเลยนะ แล้วจะไปเอาอะไรกับชาวบ้านเขาล่ะใช่ไหมครับ ไม่จับผิดกันเองเห็นนักมายากลเล่นก็ชื่นชมตบมือนะครับให้เขานะครับไม่ใช่เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วทั้งยังไม่รู้แต่ก็เดาไปก่อนแล้วนะครับโอ้โหไอ้พวกนี้แย่มากๆเลยนะครับไอ้ประเภทนี้อย่าให้เห็นนะครับอย่าให้เห็นนะครับเราไปดูข้อที่สี่อ้ายข้อที่สี่ข้อที่สี่ข้อนี้แหละทำให้เราเก่งนะครับข้อที่สี่ก็คือคืออะไรรู้ไหมคือการฝึกฝนนะครับนะฝึกฝนฝึกฝนทำให้การแสดงของเราสมบูรณ์แบบนะครับเราต้องฝึกฝนนะครับอย่าลืมหลานๆนะครับข้อสี่คือการฝึกฝนนะครับอ่าเราไปดูศีลห้าของนักมายากลข้อสุดท้ายก็คือข้อห้านะครับข้อห้าข้อห้าข้อสุดท้ายก็คือข้อห้านะครับข้อห้าคืออะไรอ้าวข้อห้าก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับวัฒนธรรมของไทยต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ หลานๆก็น้อมถ่อมตนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมายากลเขาก็จะชื่นชมรักหลานช่วยเหลือหลานนะครับ เกรงกลางโอ้โหกูเก่งกูแน่นะครับน้าฟิลิปเห็นแย่ไปเยอะเลยพวกแบบนี้นะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้เจอผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับผมฟิลิปนะครับขอสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะครับ อ่าเห็นไหมนี่คือคัมภีร์เอ้ยนี่คือศีลห้าของนักมายากลศีลห้าของนักมายากลเอาไปใช้นะครับหลานๆมือใหม่ของนักมายากลนะครับมันจะเป็นเกราะคุ้มกันให้เรามีทั้งเสน่ห์มีทั้งความเก่งนะครับมันจะดันเราให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือทั้งหมดของศีลห้าของนักมายากลนะครับหลานจะเป็นต้องเรียนรู้เอาไว้นะครับช่วงนี้ไปดู สะดุ้งพาหากันดีกว่าครับเจ๊
คิดไม่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีการทดลองดูโอ้
สะดุ้งสะดุ้งพาหานะครับแล้วก็จบด้วยแน่นอนนางฟ้ามายากลครับนางฟ้ามายากลผมมั่นใจในนางฟ้ามายากล ผมมั่นใจในนางฟ้ามายากลเพราะมันตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยงของท่านนางฟ้ามายากลโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เอ้าโทรศัพท์อยู่ไหน ผมมั่นใจในนางฟ้ามายากลเพราะมันตอบทุกโจทย์ในงานเลี้ยงของท่านโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้ฮัลโหลนางฟ้ามายากลโอ้งานอะไรครับโอ้ย ออกออกไปคืนนี้เลยนะครับโอ้โหได้เลยครับโอ้โห งานศึกแล้วครับโอ้บวชแล้วศึกครับแหมมีงานอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฟิลิปก็กราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับหลานๆครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับเบ๊บ๊ายบาย